โอ้ สมุนตรงเลงนะครับ คือกันครับ คือกันเบิดเนี่ย สีเดียวกัน
เออ
นี่ดิใส่โชว์ดู
แมงอีเต่าว่ะ
โอ้
แมงเต่าก็มีปลาไหลหน่อยตัวนี้
แมงอีเตา ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่งนะครับผม คือบ่
โอ้ ไอ้สิ่งหนึ่ง้
โอ ตัวหนึ่งนะครับ เอาอีกละ ตัวซ้ำกันเลยตัวนี้ปลาไหล
ลูกปลาไหล
เป็นโยกๆเตะ
โอ้ตัวหนึ่ง
โอ้เข่าอยู่ครับผม ไม่ครับ บ่ต้องไปสอนเลยครับผม
เอา ไม่ต้องไปสอนในปวดเอว
นี่หาตุ้มแบบนี้มาใส่ครับได้เลยไม่มีเต่า ครับสวัสดีครับผม ครับมื้อนี้คลิปนี้นะครับผม อยู่กับปัญญาแป้นครับหมาบักตรงเลงนะครับผมก็สิพามาใส่
ครับ ครับผม
ตุ่มปลาไหลนะครับ ตุ่มดักปลาไหลนะ ครับคลิปนี้ก็เหยื่อที่ เราใส่วันนี้ก็จะเป็นเหยื่
เนื้อปู
อปูเนาะ
เนื้อปู
เหยื่อปูพิเศษใส่ไข่นะครับ เพิ่มความขาวจักหน่อยหนึ่งนะ
ทั้งข้าวทั้งเหม็นครับ
<laughs>
ปูก็เน่าแหละ
ครับไม้มื้อนี้เขาครับก็จะเป็นนี่ครับ หนองสะเหม็นนะครับผม
หนองสะเหม็น
แต่ก่อนเขาก็
น้ำมันแห้ง
เคยมาใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับท่านี้ก็ ถือดีนะครับถือฮอดนกพุ่นนะครับผม ก็อันนี้เขาเจ้ามาสูบปลานะครับมาสูบจนแห้งนะครับจับปลาไปบ้างครับ ก็คิดว่าน่าจะมีปลาไหลลงเหลือนะครับผม เลยลองมา ใส่เบิ่งก่อนเพื่อมีเนาะ ครับนี่ละไม้ของเขามันนี่นะครับ น้ำแห้งเบิดแล้วล่ะเขาเจ้ามาสูบเอา ก็เลยมาใส่ ตุ่มปลาไหลเบิ่งก่อน ไปเฮา
อุ้ย
<laughs> อันไหนเอาบักตรงเลงขึ้นนะ <laughs> ต้องเช็ด กับประเดิมเลยครับผมหลังแรก ประเดิมเบิ้ง ใส่ยังสั่นบ่ ฮะ คือเหรอติ อ๋อลองเบิ้งลองเบิ้งบ่หูคือกันล่ะเนาะ
บ่ลองกับบ่
บ่ลองก็บ่รู้ เหยื่อญี่ปุ่นนะครับพิเศษใส่ไข่ ทั้งคาวทั้งเหม็นเลยนะ เอา หาปลาไหลไปผัดกินก่อน อยู่บ้านกับขังไว้นะครับ 3-4 ตัวอยู่หั่น ก็มา เที่ยวนี้ก็มาหาเพิ่มเติมอีกครับผม อันก็ไปใส่เลน บ่อนนี่บ่ น้ำบ่เลิกแม่น้ำมันตื้นๆนะเคียง ตุ่มมอง ฮะนู่นไปใส่ทางฝุ่นน้ำยังไปสีเลิก
นี่นะ
ไป มันเปลี่ยน แต่นี่น้ำขุ่นอยู่เด้ แสงปานมัก อยู่นี่ ใส่ไปยักหลังเนี่ย
น้ำพองนี่
โอ้ หันปลาดุกขึ้นนี่นะครับผมบ่วยเลย เอาลองเบิ่ง
ก็ไม่รู้
แต่ว่าก็บ่มีขวยมีหูปลาไหลปานใดเด้ มันเป็น สางเก่าหนองเก่านะครับผม ลองเบิ่งเพื่อมี ของในน้ำบ่ลองบ่รู้ครับ ใส่ไว้จักหลังนี่หลังหนึ่งแต่ ถ้ารุ่นครับมื้ออื่นเช้า คันมีก็ได้เท่านั้นแหละครับปลาไหลคันบ่มีก็แมงอีเต่าล่ะ <laughs> เห็นว่า แมงอีเต่าก็ได้ขัวนะครับ บ่เสียเที่ยวดอกของกินได้คือกันครับ เอาล่ะ ปลูกจักหน่อยนึง ปากงาเจ้าหันมาทางใดเนี่ย หันออกมาเถอะ นั่นบ่ หูหยังเนี่ยท่านน่ะหูหนูบ่ ฮะ หูหนูหูกบเนี่ย ฮะลองมึง นะบกซ้ำนั่นก็ได้ดอก เอาละ หลังที่3นะครับ เอาใส่เบิ้งลองเบิ้ง แต่น้ำติงเหรอมันคือยังมีอย่างบ่อนบูใบบูบะ ป่าอย่างป่าเดือด ลองเบิ้งนะครับ กันมีกับเขาทันละปลาอะไรอะ เปลี่ยนสถานที่พาพี่น้องเบิ้งครับ ใส่แต่บ่อนเก่าหลายมันก็น่าเบื่อเนาะ เขาก็กระจายความเสี่ยงไปเรื่อยนะครับผม ลองสถานที่บ่ลองบลูนะครับ ปลางาเจ้าหันไปทางไหนมันคือ ปิดมิดชิดแต่ข้างล่าง หญ้าหลายโพดบ่
หมุนให้
ฮะ
หมุนให้
ไป ครับบอนนี่ก็ คืออยู่ได้ครับทรงคืออยู่แต่ว่า ไม่รู้ว่าสิมีบ่ ปลาเอาลองเบิ่งนะครับ อิหยังเนี่ย จาก
แมงดา แมงดา
ฮะ เอาลองเบิ่งครับ ตัดมาจาก ฝั่งซ้ายมือหน่อยหนึ่ง หลังที่สี่นะครับ เอาตรงเร่ง มาใส่ปะ เอาลงน้ำไปหยังน่ะ ขึ้นมา ตรง ยางลุยน้ำแล้วปะนี่ ขึ้นมาขึ้นมา หึ
ต้องดัง
แม่นเหลืออยู่สอง
เจ็บตา
ฮะ
ที่ สูงมาหาผัก นั่นอยู่แถวนี้ก็แม่นสิ
หาสอน สอนแมงอีเต่าเหรอแต่ก่อนยามแมงอีเต่าแถวเนี้ย สมัยแต่เป็นเด็กน้อยนะครับผม
หอย
มาหายำ
โอเค
เก็บไว้ตัวหอยเพื่อได้ใส่รอบหน้า ก็เลย เอา ไป
นี่ครับ
ครับนี่อีก หมายหนึ่งนะครับ สร้าง ข้าเจ้านะครับผม สร้างบ่เคยสูบนะครับสร้างนี่ ลองเบิ่งนะครับเพื่อมีปลาไหลใส่ตุ่มเบิ่งก่อน
มาลองที่ไหน
ว่าเขาเหลือจากหมองนั้นมาสองหลังนะครับ หนองสะเหม็นบ่อนนั้นเขาใส่ไปสี่เนาะ บ่อนนี้ก็เลย กระจายความเสี่ยงนะครับผมก็เลยมาใส่บ่อนนี้เบิ่งก่อน จากสองหลัง เพื่อมีนะครับ
เนี่ยเรือหลายเลย
นี่ละ ฮุกๆจังซี่มันบอกปลาไหลอยู่อ่ะ
แม่น
อ่ะลองเบิ่ง คันว่า แต่ว่ามันมี รอบหน้านะครับเดี๋ยว ลองมาใส่เบิ่ง จัก หกหลังเทียเดียวเลยใส่อ้อม สางนี่เลยครับ หกปวด <laughs> ลองเบิ่ง บ่เคยใส่นะครับแถวนี้ เอาเปลี่ยนสถานที่ไปครับลองสถานที่นะ จะได้รู้นะครับว่า บ่อนใดมีบ่มีนะครับปลาไหล หาละ หลังที่หาเขาครับ ตรงกับแล่นหวนอยู่ อีกหลังนึงใส่บ่อนไหนทั้งพุ่นบ่กอไผ่พุ่นบ่ ฮะ
คุณนั่นนี่เหรอจะฝ่าไปคุณ
เอาฟังทางนี้ก่อนเดี๋ยว
เนี่ย
เอาทางนี้ก่อนก็ได้ โอ้มันก็หกอีหลีเนาะ หาหูปลาไหลบ่พอครับแบบนี้ หกยัง
โอ้ก็สูง
ฮะ เขาเจ้าเคยสูบบ่บ่สูบเลยเนาะ ฮะ บ่น่าสูบดอก หลังสุดท้ายนะครับ บนกลางนี่น้ำมันหน่อยตัวมันบ่มีน้ำ
นี่ละ นี่ละ ป่ามันก็เยอะ
เนาะ ลองเบิ่งใส่บ่คือบ้านเขา ไป มืออื่นพยายาม มาลุ้นพร้อมกันครับ โอ้สมุนตรงเลงนะครับ
คือกันครับ
คือกันเบิดเนี่ย สีเดียวกัน
เออ
ลูกหลานหมาตรงเลงนะครับ
ไปมาแล้ว
ไปไหน คือบ่
อันฟ้านี่มันก็ขยับขึ้น
เงียบๆสิ โอ้ย
โอ้นี่
ฮะ มีดิเดี๋ยวโชว์ดู
แมงเต่าว่ะ
โอ้
แมงเต่าก็มีไหลหน่อยจัง
แมงอีเตา ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่งนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวว่ะเหม็น
มีตัวเนี่ย
ตาย ตายไปไหน นั่นแหละเอา
ฮะ ทางพุ่นตัว
เอาปลาไหลออกที่ตายไหม
ยี่นี่นี่ เจ้ายางไปใส่ นี่ เอารุ่นรุ่นรุ่น ยังหมกตรงนอนกินน้ำนะครับ
โอ้แมงเต่า โอ
คือบ่
้ ไอ้สิงหนึ่ง้
โอ ตัวหนึ่งนะครับ เอาอีกก็ ตัวซ้ำกันเลยตัวนี้ปลาไหลอะ
ลูกปลาไหล โอ้แมงเต่าหลายไปเอา แมงเต่า
ไปครับ ลุ้นกันครับผม เช้านี้
ปากห้าเปิดห้าอ่าน
เป็นไร ทรง มีบ่ล่ะ
โอ้มัน เป็นสี่เป็นตะเลียว โอ้อันนี้มันอัดงาตัวนี้
บ่มี บ่เข้า
มันบ่เข้าเลยมันจอกมันบ่เข้ามาอัดงาเลย
โอ้ยอันนั้นถมหลายบ่ละว่า <laughs> จอกเขาอัดงาเบิด มีแต่แมงอีเต่า ครับหลังนี้จอกแหน
อัดงา
จอกแหนหมู่นี่นะครับมันเข้าไปอัดปากงานะครับ ไปรุ่นหลังต่อไป ไหนตรง โอ้ยอากาศยังไม่เศร้าครับ เย็นจ่อยๆนะครับลม แม่นฝนกำลังสิมาอีกรอบบ่ ไป มาครับตรง เป็นไดคือบ่ รุ่นหลังนี่ครับ เป็นโยกๆเด้
โอ้ตัวนึง
โอ้เข่าอยู่ครับผม หลังละตัวก็ยังดีครับ
ไม่เต่ามารบกวนเรา ตัวทำกันลงหัว
ใส่ซ้ำกันเบิดว่าปลาไหลแถวนี้ไหม <laughs> บ่ใหญ่ปานใดเนาะ อยากได้ซ้ำๆหลอดไฟนะ
เขาได้อยู่ป่ะ
ได้ ทรงมีอาการบ่
ขยับ
หึ
ขยับ
ใส่โคกปละวะน่ะ
ไม่เข้า
เอ
ไม่ถึง
ย่างเข้าไปในป่าหญ้าเนาะ <laughs> แสดงว่าบ่มีครับ ไปเบื้องหลังสุดท้ายนี่
ครับ ดีกว่า
เป็นไง สมคือบ่
จะเป็นฟ้ายังอยู่เป็น ค่อยดึงขึ้นกัน
เอา ยก
โอ้แต่เต่า
โอ้โหมีแต่แมงอีเต่า
สามปิ้งอยู่เมื่อวานเขาได้สามนี่ก็ได้สาม ใช่กูได้คำนี้มั้ง
ครับผลงานเช้านี้นะครับผม3 แต้มนะครับ ทำ ข้างก่อน ก็3 แต้มคือกัน แต่ว่า ไม้นี่อ่ะ
เป็นตะถืออยู่
<laughs> ปลาไหลตัวปลาใหญ่ปานใดครับผม ก็แมงอีเต่าเขาก็
ได้พอได้ขว
ได้ขัวอีกครับผลงานเหมือนเดิมแมงอีเต่า
หมานคือเขาแมงอีเต่านี่
เออหมานทุกคลิปครับแมงอีเต่า <laughs> แมงอีเต่านี่หมานทุกคลิป ปลาไหลก็พอได้พัดนะครับผมคือเก่าเหรอครับ
ขว
ขัวเลยเตะ อ้าว
โอเคซ้ำนี่ก็
นี่ก็ โอเคละ ใส่ยังหลายแม่นบ่ ใส่หลาย มันบ่ถือกันคือเก่าเหรอครับ
ใส่หน่อยใส่หลายกับที่สามตัวคือเขา
ไปทีนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องไทบ้านอบตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใช่มันอันนี้มันตุ่มปลาไหลหรือตุ่มแมงอีเต่าป่ะเนี่ย <laughs> นี่แหละ
เอา หมาเนี่ยเต่าอะตุ่มดักปลาไหลตุ่มดักแมงอีเต่าโนน
<laughs> ไม่ครับ เราต้องไปสอนด้วยครับผม
ก็ต้องไปสอนในปัวเดียว
นี่หาตุ่มแบบนี้มาใส่ครับได้เลยแมงอีเต่า โอ้ได้ขวบตัวเลย นี่ครับปลาไหลก็ได้คือกันนะครับผม
หมานทั้งแมงเต่าหมานตัวอย่าง
ปลาไหลกับเขาคือกัน